สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับกับทีมงานนะครับพี่สะคอนหนอนหน่อยนะครับ ก็รับซ่อมอีกงานหนึ่งนะครับผมลูกค้าซื้อกับ ที่เขาเจ้ามาหาขายนะครับ แต่ว่าติดต่อช่างบ่ได้นะครับ เขาบ่มาซ่อมให้นะครับ ก็ติดไปเอาเบอร์โทรจากลูกค้าที่ใช้บริการกับช่างโต้งนะครับก็ติดต่อให้ช่างโต้งมาซ่อมให้นะครับครับช่างโต้งก็มาดูแลให้ครับผม รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม จำหน่ายเครื่องสีข้าวเครื่องสับหญ้าเครื่องสีข้าวกล้องนะครับ เครื่องนวดข้าวนะครับ เครื่องอัดเม็ดอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ และยังจำหน่ายอะไหล่นะครับ เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ รับซ่อมพร้อมนะครับผม ก็ยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะครับ ตอนนี้ช่างโต้งก็ออกแบบดัดแปลงสีข้าวออกมาแล้วให้บดเป็นห้ำละเอียดออกมาพร้อมได้เลยนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาสอบถามเบื้องราคากันได้นะครับ ที่แอดไลน์มาได้นะครับเบอร์ 0850080354 นะครับ หรือเพจ Facebook เครื่องสีข้าวไข่มุกสยามนะครับผม นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมทางตรงยินดีให้ คำแนะนำปรึกษาและบริการครับผม นะครับ ก็ฝากศึกษาเบิ่งก่อนซื้อนะครับ หาหม่องที่มีช่างมีอะไหล่นะครับ ส่วนมากซื้อมาแล้วเห็นหลายนะครับ อีก หลายๆที่บ่รู้จักกับ ว่าจะซ่อมไสนะครับก็ได้ยินว่าจอดทิ้งนะครับซื้อมาแล้วก็จอดทิ้งใช้งานยังบ่คุ้มค่านะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ไปเอาขอเบอร์โทรกับลูกค้าที่ใช้งานกับทางตรงครับก็ติดต่อมาทางตรงก็มาบริการให้ครับผมฝากไว้เด้อครับผม สวัสดีครับ